มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิดชาย
คำเตือน รายการนี้เฉพาะผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมค่ะ และกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่เตือนแล้วนะ สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้อยู่กับ kub898 นะฮะอ่านว่าคุปแม็ก KUB คุปนั่นแหละอีสัตว์ kub898 นะจ๊ะ กับเกมค่าย PG เริ่มเลยหาเกมเล่นกันดีกว่าเพิ่งเปิด kub898 เพิ่งเปิดนะฮะ เริ่ม ไปไหนดีอยากให้แม่เล่นเกมอะไรมาบอกไว้นะ ไปไหนดี Speed Winner ไปวันนี้แล้วปังอยู่นะแม่ว่าไม่ได้นะจ๊ะ มาที่ใหม่ก็ต้องมาหาอดีตลูกรัก อยู่กับเชอร์ชออฟฟาเซคุมซอบแห่งอ๋อแซกสาวถ้ำได้เรื่องได้ราวไหมเพิ่งเปิดนะฮะ มีคะแนนเข้ามา 3,000 กับ 16 มาเริ่มเลยเฮ้อะไรอ่ะทำไมนานแท้กว่าจะลง ขยี้เด้อ่ะ ซื้อไปเลยให้มันจบๆ ให้มันเร็วๆใจไปเพิ่งเปิดใหม่อย่ามาแดกกูนะ คนสวยไม่คนอารมณ์ดีนะจ๊ะ แตกไม่แตกไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือ ชัวร์แน่นอน ชัวร์แน่นอนไม่ต้องกลัว บึ้ม เอฟเฟกต์คูณ 10ทำงาน เอฟเฟกต์คูณ 12ทำงาน อีก 7 ครั้งกับคูณ 12 ครับ ถ้ามันถูกไหลๆนี่สวยจริงในถ้ำนี่ แต่คือปกติจะไม่ค่อยไหลไม่ค่อยสวยนะอีเวนตะไล 4 ครั้งกับคูณ 12 อ้าว เดี๋ยวนะ เงียบแท้ เขียวแถว2 10 10ล้างไปแล้ว เอา 10 มาแต่ไหนลูก เขียวครับ เปลี่ยนเป็นแมมแถวหนึ่งไม่ลงมีแต่คิงกับ10ยังก็รู้ว่าต้องใช้อะไร น้ำเงินครับ เขียวครับ เอฟเฟกต์คูณ 20ทำงาน สันทำไมสันทำไม คัดตัวลงอยู่ตีหนู <coughs> คัดตัวลงอยู่บ่ <coughs> รอบแรก มีกำไรนิดหน่อย ขยี้ต่อไปทาเคชิ อยู่กับเชอร์เชอร์วาเซคุมซอเพลงอ๋อแซกสาวทำนะจ๊ะ กับคู่898ชัวร์แน่นอน มีอะไรก็มาฟ้องปกติ ทิ้งส่วนตัวไว้ให้แล้วนะ ในคำอธิบาย มีอะไรมาฟ้องฟ้องมา กูร้อยหนังยางรอเลยเอาไว้ดีดเก อุ้ยแมม เปลี่ยน ล้างแมมเป็นแมมแล้วแมมจากไหนมาอีกหนู เจ้าแมมจากไหนมาลูก เอแถวหนึ่งมาได้แมมนะฮะได้น้ำเงินติดมาด้วย คิงครับ เอแถวหนึ่ง ไปกันต่อนะฮะอีก3 ครั้งกับคูณ12ก็ย่อ อ่ะ โอ้ยทำ วนซื้อมอยู่อย่างนี้แหละ โมโห เพิ่งเปิดอย่ามา สงุสงิดกับแม่นะ เอฟเฟกต์คูณ4ทำงาน โอ้ น้ำเงินเป็นแผงเลยค่ะ มาด้วยครับ มาด้วยครับเอฟเฟกต์คูณ8อีก7ครั้งครับคูณ8นะฮะ โอ้ย เขียว คิงเลื่อนมาเปลี่ยนไปคิงดิลูก น้ำเงิน โอ้ จ้ะ เขียวตัวเดียวในโลก10แม่10กับเขียวที่ทะเลาะกันดีนะว่าไปว่ามา เกมนี้มันเป็นเกมที่แบบ ฟีเจอร์น่ารักนะถ้าไหลดีๆคือปังไม่ไหวแต่ที่นี้แม่งไม่ไหลนะเด็ มันไม่ไหลเนี่ย จะยังไงกับมัน แล้วเริ่มโมโหแล้วนะคะ มา อยู่คุป898ปกติอีท่ามันร้ายอยู่แล้วล่ะ เรา เลิกเกมผิดชีวิตเปลี่ยนปะวะ จะแตกหรือไม่ ไม่ทราบได้ไม่มีใครทราบได้นะฮะ แต่รู้ว่า ชัวร์แน่นอน ตรงนี้การันตีให้ว่าชัวร์เอฟเฟกต์คูณ8โอ้ แมม น้ำเงินแถวหนึ่งเอ้ย เขียวก็ไม่เขียว10ก็ไม่10อุดดีๆ เขียวเว้ย เปลี่ยนดีๆนะลูก เปลี่ยนดีๆนะหนู โอ้โหเฮ้ยอะไรวะ <coughs> จ้า เอาที่สบายใจ สะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นเลย โมโหแล้วนะเว้ย โอ้ เปลี่ยน ไม่ใช่ตัวเปลี่ยนมาเปลี่ยนดีๆนะลูก คิง จ้ะ เอ้ย ขณะนี้ สามทุ่มครึ่ง วันพุธ เปลี่ยนเป็น ชมพู แล้วไงอ่ะ อีแดงไม่ลงช่วยเลยเนาะอีเวน3,000เหลือ 1,600นะฮะ ลงไหมอ่ะ ถูก10ต่อครับ มึงคัดตัวอยู่ตีหนู ลงมาเลยให้มาแล้วแล้วใจไป เอฟเฟกต์คูณ16คงจบรอบนี้แหละ EY มาแล้ว อีจังไร โผล่หน้ามาทำหาอะไรใครเขาเรียกเมือง EY เวนตะไลเอ้ย มา จ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย คิงเลื่อนมาแล้วทำอะไรได้เนี่ย นั่น คาที่แปซิฟิก เอาที่สบายใจเลยท่านเอ้ยเอ็ด โอ้ยยังอยู่ ม่วงแถวหนึ่งเขียวแถวสองเขียวยังอยู่ครับม่วงแถวหนึ่งลูกคิงครับได้ม่วงด้วย ให้มันน่ารักหน่อยลูก3ตัว3ตัวตีหนู10เว้ย แมมเว้ยเอฟเฟกต์คูณ18แจ็คเว้ยเอฟเฟกต์คูณ20เอแถวหนึ่งมาเลยลูก เอแถวหนึ่งเอแถวหนึ่งไม่ลง อีก3ครั้งก็คูณ20ขอหลวยๆเลยลูกปังปัง อะไรลูก3ตัวอีกแล้ว3ตัวถี่แท้ คิดว่ายอมเหรอ 3,000 เหลือ 1,300 นะฮะลุ้นฟรีเกมนี้ Let's go Let's go ถูกต่อไปลูก คิง จ้า kub898 นะเพิ่งเปิด ชัวร์นะชัวร์แน่ แต่ ยังไม่แตกนี่ดิ เปลี่ยนเป็น10คิงมาเขียวมา อีก6 ครั้งนะฮะกับคูณ8อะไรวะ เฮ้ย ถูกบ้างลูก อย่างเงียบงัน อะไรนี่ อะไรกันนี่ครั้งสุดท้าย เขียว มันต้องแบบนี้ลูก มา ได้สู ขยี้ต่อไป ขาดทุนนิดหน่อยนะฮะ 3,000 เหลือ 1,900 ติดบวกไว้ก่อนดีที่สุดนะลูกได้แล้วเอาคือคนฉลาดสอนทุกคลิปบอกทุกวันฟังบ้างเปล่าไม่เลิก ไม่มีเทิร์น มึงได้มึงเอาเลย โอ้โหเฮ้ยเงียบไปแล้วว่ะ หมดรอบเมเล่สามชากับแม่แล้วเหรอลูก อะไรวะ10 10 10คิงคิงม่วง โอ้เขียวไว้เขียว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 เด้ โอ้ยอยากถูกคิงต่อดิ มา อีก3 ครั้งถ้าคิงลงแถว2เมื่อกี้ละมึง มันลงไม่ได้หรอก อุ้ยถ้าคิงลงเมื่อกี้มึงตาย สนั่นลั่นทุ่ง มา มีกำไรทุน 3,000 กำไร600ได้แล้วเอานะลูกนะ อย่าเป็นบ้าเป็นหลังเหมือนแม่นะ แม่สันดานไม่ดี ไม่ต้องมีใครบอกกูบอกตัวกูเองทุกวัน แจ๊คครับ มีกำไรให้มันแบบบึ้มบ้ามซัมเบ้หน่อยแต่คราวนี้เงียบจังวะ เงียบจังวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะลูก ทุน 3,000 กำไร 600 ก็ 20% นะ ได้แล้วเอาก็โอเคอะ แม่งได้บอกไงว่าได้แล้วเอานะลูก อย่ามาค้ำเค้งเป็นแม่มา คัดตัวอยู่เหรอหนู ครั้งสุดท้าย เงียบ เงียบจริงจัง ขยับหนี อยู่กับkub898เฮ้ เอาเงียบ เอาเงียบจริงจัง มาดิไหลมาดีๆลูก แล้วเรื่องเงียบ มา น้ำเงินแถวหนึ่ง โอ้ยเขียวก็ไม่ลงเนาะ ทำไมเมื่อกี้มึงไม่มา น้ำเงินเวน เอ้ย ล้านจอไปเด้อ มาเลยครับ โอ้โหเฮ้ยอีก3ครั้ง ถูกหน่อยลูกเอฟเฟกต์คูณ12ทำงานเขียวครับเอฟเฟกต์คูณ14ทำงาน เปลี่ยนเขียวเป็นเขียวเอาเขียวจากไหนมาถูกอีกคะ ครั้งสุดท้าย ทุน 3,000 กำไร800ขยี้ต่อไป มา โอ้โหเฮ้ย ศูนย์รวมแห่งความใหญ่ไงเมื่อกี้ เอ้ย ถูกบ้างหนู แจ็คกับน้ำเงินกัดกันอีกแล้ว โอ้ มันไม่มีอนาคตเลยอะ ไม่มีอนาคตอนางอเลย อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนเป็น คัดตัวอยู่ตีหญิง อ่ะยังอยู่แล้วทำอะไรได้อ่ะ อ๋อยังอยู่เอฟเฟกต์คูณ14ทำงาน วายโง่เกิดมาเสียชาติเกิดแท้ มึงเกิดมาทำไม เกิดแล้วไม่ลากไส้ให้กู กลับมาเท่าทุนคือเก่ากำไรหายไปอีกแล้ว มา หัวร้อนแล้วเว้ย เลโซ เอ้ยได้กำไรแล้วก็เอานะลูกนะ แม่เป็นผีบ้าผีบอลูกมา อีก8 ครั้ง10ครับ ทิ้งแถว2ไม่ลง อีก6 ครั้งกับคูณ8ล้างอะไรให้สักดอกหนึ่งสิลูกเขียวก็ได้ ไม่หวังถึงน้ำเงินถึงชมพูหรอก ล้างเขียวให้สักรอบหนึ่งแบบแน่นๆ ไปอย่างไวจริงๆสัญญา ตอนนี้ก็ได้ไม่เอาคูณเยอะหรอกล้างเขียวให้สักแมตช์มึงสิลูก โอ้เฮ้ย อะไรวะ ได้แล้วไม่เอาโทษใครไม่ได้ ระเบิดพลีชีพ โอ้ย น้ำเงินล้างจอเลย มาดิ อีก9 ครั้งว่ายังไง ดีๆหน่อยลูก ถูกทิ้งต่อค่ะ มาแมมแถวหนึ่ง ไม่ลงให้ เรียกไม่ได้ แดงแถว3ตัวเดียวในโลก แดงลงยากมึง แทบจะใหญ่สุดแล้ว อีแดงนี่ไม่ลองจากอีเหลืองเหรอ โอ้ย ดอกเดียวคักๆ แล้วโมโหแล้วด้วย ได้แล้วก็ไม่เอา แม่งเอ้ยระเบิดพีชีพแม่งเลย แล้วก็รู้ๆอยู่อีถ้ำเป็นคนยังไง มา เอแถวหนึ่งไม่ลงเขียวอุด จ้า คิงครับแมมตัวเดียวในโลกคิงอีก ล้างคิงเป่งคิงเอาคิงจะไหนอีกล่ะคะลูกขา พูดกับแม่สิคะ เอ้ยเหลือง อีเหลืองนี่ถูกยากอยู่นะ ไม่ใช่ตัวที่ถูกง่ายๆนะ3ตัวยังยาก เปลี่ยนแป้น โอ้ เมื่อยแหง มา เปลี่ยนแปลง แล้วทำอะไรได้ลูก นั่นปะไร ระเบิดฟรีชีพอีกครั้ง ก็รู้ๆอยู่ถ้ามันเอายากมันให้กำไรก็ไม่เอาคุณอีก 3,000 กำไร800นี่เยอะนะ มาให้มันลวงเข้ามาฆ่าในถ้ำแท้ๆ โอ้ ได้แล้วไม่เอาโทษใครไม่ได้ อยู่กับคุป898โทษใครไม่ได้จริงๆนอกจากโทษตัวเอง จ้ะ เอาที่สบายใจเลย10เอายังอยู่ ลุ้น10กูไม่ลุ้นหรอกตะแคทน่ะ ไม่หวังกับมึงหรอก สันดาน ลุ้น10ดีกว่า10เว้ย โอ้โล่งโจ้งขนาดนี้ ลงให้กูก็ได้มั้ง ไม่ลงละ 100% เห็นคิงอุดรู้เลย คิงอุดขนาดนี้ไม่มีทาง มาเป็นแผงขนาดเนี้ยมาอุด ไม่น่าลง เพราะว่ามันไม่ถูกอะไร เออ มา ย่อ เออ ได้ก็ไม่เอา สันดานรักษาไม่หาย โรคแก้ไม่หาย มันก็ไม่ถูกแบบบึ้มบ้ามแบบซัมเบ้ให้มาแล้วใจไป โอ้ย เฮ้ยอีเหลืองว่ะ เอาเด้ มาดิครับ สู้กันต่อไปทาเคชิ <coughs> มา มา เอ้ย ถูกหน่อยเว้ยสู3ตัว โอ้ย หน้าถึงหัวตัวเองจริงได้ไม่เอา ทำไมวันนี้มาดูหน่วงๆจังวะ สั่นสั่น สั่นแล้วหนู มา เอฟเฟกต์คูณ3ถ้านอกฟรีเกมจะขยับทีละ1นะถ้าในฟรีเกมขยับทีละ2กติกาไม่น่าจะต้องอธิบายแล้วสาวถ้ำนี่คือ เกมยอดฮิต ใครๆก็รู้จักมัน มันรู้จักทุกคนแหละ มันลากค่าลวงเข้าไป หมกถ้ำมาเท่าไหร่แล้ว ชักจะเริ่มนานแล้ว กดอยู่ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ก็ปรับสู้ไปเลยสิคะหมดเป็นหมด บึ้มก็บึ้มไปเลยลูกจบแล้ว กูเห็นหน้ามันกูรู้เลย กวนประสาทอย่างเงี้ย ดับเครื่องชนไปเลย โอ้โหเฮ้ย <coughs> โอ้ยสันดานรักษาไม่หายนะไอ้ได้ไม่เอาเนี่ย มาดิ กูวัดใจกับมึงแล้วล่ะ มา ไม่ลงตอแหลรู้ เรียบร้อยดีกับการที่ได้แล้วก็ไม่เอาสมน้ำหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะฝากไว้ด้วยกับkub898 ชัวร์รับประกันให้ แตกก็จ่ายแหละ ปั่นให้แตกแล้วกันได้ก็เอาด้วย